อาจจะต้องเหมือนสมมุติตัวนั้นที่เราเล่นแล้วเป็นน่ะ เมื่อกี้นี้เขาถามพี่บอกว่า
เดี๋ยวเราต้องคุยกับ
เขา เดี๋ยวเราค่อยเข้ามาก็ได้ เดี๋ยว
Perfect อะนี่ แล้วโชว์หนูจะไม่โผล่ คำว่าไม่โผล่ก็คือว่าหนูไม่ใช้มันถูกวิธี บอกแล้วว่าโชว์ทุกโชว์ถูกคิดมาสำหรับ คนเหล่านั้นก็คือพวกแกนั่นเอง เอามันให้โผล่เอามันให้อยู่ แถวแถววันอังคาร ที่ร้องกับครูก้อยดีกว่าวันนี้เยอะ เพราะมีสมาธิมากกว่า สมาธิที่อยากให้สวย วันนี้หนูดูสวยขึ้นในท่าบางท่า อันนี้ท่านี้ต่างกันมากเลยนะตอนนี้เขาไปแบบว่า เป็นคลื่น ออสเตรเลียด้วยนะหนูบางแสนยังไม่ได้เลย
ออสเตรเลีย
เขาเล่นเซิร์ฟได้อะหล่อนเล่นเซิร์ฟไม่ได้ นะเจ็ตยังไม่ได้เลย มันต้องมีความถ้าจะกลัวให้กลัวตรงนี้ กลัวที่จะน้อยกลัวที่จะ ไม่ใช้พลังตัวเองไม่กลัว นี่เข้าใจที่ผมพูดถึงไหม นี่เข้าใจปะแล้วนี่จะสร้างมันได้ไงสิ่งที่ผมพูดนี่จะทำยังไง
ก็ เต็มที่
เต็มที่ยังไงคะ
ก็ มีสติแล้วก็เต็มที่
นี่คิดว่านี่สวยไหมอะ เอาจริงๆ
ไม่คิด
คิดว่าสวยไหม
ไม่คิด
ไม่คิดว่าสวย ใช้ไม่ได้เลย ถ้าหนูไม่คิดว่าตัวเองสวยหนูจะใช้เสน่ห์ตัวเองได้ไงเพลงนี้ต้องใช้เสน่ห์ ถูกว่า สวยวัดจากตรงไหนอะ มันวัดกันไม่ได้ป่ะแต่ถ้าเราคิดว่าสวยเราจะเกิดความมั่นใจป่ะแน่ ใช่ป่ะ หรือจะมาเป็นอ่ะ อาจารย์อ่ะ
ค่ะ
อะไรมาอีกแล้วเมื่อกี้ไม่สักอย่างหนูพูดไม่มีค่าในนี้ไม่พูดค่าครูไม่ชอบเลย หนูเด็กเป็นผู้ใหญ่ละพูด ไม่ต้องแบบครูโตแล้วแล้วก็มี character ของครูใช่ไหม ไม่ต้องมาห้าวนะเคป่ะ เคเป้านี่จริงนะ ครูไม่เคยตบเด็กนะจะตบให้ดู เดี๋ยวนี้ เอาจริงๆมุกดีขึ้นเพราะอะไรคะ
กับกำแพง
No I mean inside ไม่ใช่ท่า
อ๋อ ก็มันมั่นใจค่ะ
มั่นใจจากอะไรอะ
มันซ้อมแล้วก็ดูในกระจกหมายว่ามุมนี้เป็นยังไงทำได้
หนูเชื่อแค่ภาพที่เห็นใช่ไหมหนูไม่ได้เชื่อความรู้สึกข้างใน
ก็เชื่อ
ก็พี่อู๋ถามความรู้สึกข้างในมันดีขึ้นได้ยังไง
มันมั่นใจ
หนูมั่นใจภาพที่เห็น
มัน ก็ไม่รู้ก็ลองดูหลายๆรอบ
ในไมค์ของหนูอะมีภาพเด็กสวยไหมมีภาพเด็กแบบเซ็กซี่หรือว่าน่าสนใจไหมมีปะ
ก็มี
ก็มีกับมีมันต่างกันนะ มันต่างกันตรงไหน ถังก็มีกับมีมันต่างกันตรงไหน
มีนี่มันมั่นใจครับ
ที่นี่มันฉลาดแต่มันไม่ทำเฮ้ย ตอบเรื่องอื่นได้ดีดีถัง พี่อู๋ชอบมีมากกว่าก็มี เหมือนที่พี่ดี้บอกหนูยิ้มทำไมอ่ะ ไม่ยิ้มก็ได้ ความมั่นใจไม่ใช่เรื่องแบบแข็งอะความมั่นใจไม่ใช่เรื่องไม่สุภาพ เพราะหนู character อ่อนโยนอ่อนหวานอยู่แล้วถูกปะ นั้นมั่นใจไหม นี่ใครไปจี้จักรแล้หรือว่าจี้ใช่ป่ะ โอเคในนี้นะวันนี้ถ้าเทียบแล้วเนี่ย weak กว่าเยอะ weak กว่าเยอะเยอะเยอะ โอเคเยอะมากเข้าใจป่ะ แต่เยอะมากของเนเน่มันไม่ใช่เป็นเพราะว่าความสามารถหรืออุปสรรคอื่นๆไม่มี อยู่แค่ตัวหนูจะทำไหมหนูเห็นไหมว่า ท่อนช้าสิคะร้องเตือนใจคุณอู๋ฟังสิ
Oh boy 더 좋아질수록
นั่งก็ไม่ใช่แล้วค่ะคุณนาย 3 4นั่งดีๆประโยคนี้ประโยคขยายความเซ็กซี่ ขยายเสน่ห์ เป็นก๊อกสุดท้ายก่อนจะขึ้นเครื่องบินแล้ว bye bye
Oh boy
มองเขาทำไม
Oh boy 더 좋아질수록
คืออะไรคะอีกทีหนึ่งเน่เน่
Oh boy 더 좋아질수록
ท่อนต่อป่ะ
ใช่ Oh boy 아픈 내 맘을 아니 너
ดูอยาก work แค่นี้ก่อนนะ3 4
Oh boy 더 좋아질수록
ขยายมันแบบไม่อาย
Oh boy 더 좋아질수록
ยังอันนี้ยังห่วงเรื่องร้องอยู่ตาหนูได้ยินเป็นโน้ตเพลงอะเห็นเป็นโน้ตเพลง รู้สึก พี่ผู้ชายที่หล่อที่สุด
Oh boy 더 좋아질수록
Oh boy 아픈 내 맘을 아니 너
나만 날 잔적 사귄 달라 나를 보는 날 떴다는 기
그래 나면 돼 오지는 마 말해 아직도 너만 내 맘 모르잖 아.
Oh my boy
แค่นั้นเองอย่าให้เขาคาดสายตาเราไป สะกดจิตเขานิดนึงแล้วพอหนูทำอย่างเงี้ยเสียงหนูว่าเพราะขึ้นไหมอะ ฮะหนูรู้สึกว่าเสียงหนูเพราะไหมท่อนนี้มีความรู้สึก ไม่รู้สึก รู้สึกไหม
ไม่ได้ฟัง
ไม่ได้ฟังเพราะไหม
ไม่ได้ฟังค่ะ
เอ้ย ไม่ได้ฟัง เพราะขึ้นไหมคะสัน
พอครับ มันเหมือนแบบร้องออกมาจากใจครับ
จริงเหรอ
ครับ
นี่ท่องมาหรือเปล่าไม่ฟังหรอ
ฟังแล้ว แบบก็ฟังไม่รู้เรื่องหรอกครับแต่เหมือนเขาตั้งใจร้องมาจากข้างในครับไม่เหมือน
ปกติฟังหรือดู
ฮะ
ฟังหรือดู
ไม่รู้ไม่ฟัง
อันนี้พ่อแง่แม่งอนอยู่เหรอใส่ character พ่อแง่แม่งอนอยู่เหรอ ฟังหรือดู ดูเหมือนกันนะเรา
ดู
ไม่ต้องดูสิดู
จริงเหรอเราไม่ได้ดู
เออ
3 4
แค่เป็นคนจริงจัง
Oh boy 더 좋아질수록
Oh boy 아픈 내 맘을 아니 너
내 맘에 작은 속삭임 다른 날이 원나 더 닦는 기
그래 나면 내 오시는 맘을 해 다시도 너만 노린 모르잖아
My boy
อ่ะทำให้พี่เลือกหน่อยพี่จะเลือกใครดี แต่แบบว่ามีชั้นเชิงนะไม่ใช่แบบว่า อุอาจนะ ทำให้มันลุ่มลึกนิดนึงชั้นเชิงดูซิว่าสองคนจะใครจะดึงให้พี่ พี่ผู้ชายที่หล่อที่สุดนะ
Oh boy 더 좋아질수록
Oh boy 아픈 내 맘을 아니 너
내 맘에 작은 속삭임 다른 날이 보는 나 더 닦는 기
그래 나면 내 오시는 맘을 해 다시도 너만 내 맘 모르잖아
อย่างนี้เขาเรียกว่าเรียกไม่ถูกเข้าใจว่า ดีมากเมื่อกี้ ไอ้ขนุนอยู่สองอันน่ะ
ขนุน
ไม่ร้อนเข้าใจว่าแน่ๆทำได้อีนี่ เราไม่ทำ เสียเวลาโค้ชอ่ะ นี่ไม่ได้พักเลยนะ วีคนี้ไม่ได้พักแล้วหล่อนแบบ ช่วยทำอย่างที่มันควรจะเป็น เข้าใจปะหนูรู้อยู่แล้วว่าทำให้มีเสน่ห์มันทำยังไงแล้วมันจะมีค่ายังไงในการทำให้มีเสน่ห์ป่ะ ใช่ป่ะ This is perform อ่ะ ใช่ป่ะโอเคไปยืนเดี๋ยวก่อนจะปล่อยสองคนนี้กลับ ขอท่อนก่อนเดี๋ยวท่อนนี้
ผู้หญิง เป็นท่อนที่มุก
ใช่
เอาจากเก้าอี้มาก่อนเราจะได้ transition เพราะมันเหมือน ตอนนั่งมันดีหมดเลยพอเข้า transition มาอีกท่อนเนี้ยมันกลายเป็นหมวดอีกหมวดหนึ่งไม่ใช่ character กลายเป็นกระโดกกระเดกกระโตกกระตาก อ่ะมา จริงๆใส่รองเท้าสูงป่ะ
ใส่
ใส่ค่ะ
แต่ไม่ใช่คู่นี้อะค่ะ
ใส่
ใส่ค่ะ
ไม่มีหน้าสวยแต่ไม่มีเสน่ห์เลยเรา รู้วิธีใช้16ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่รู้เรื่องอะไรนะ ท้ายประโยคเพื่อจะเข้า ท่านช้า
มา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 ไป
Don't let me down, boy, oh boy.
นั่นคือท้ายของฮุกถูกป่ะค่ะตั้งฮุกตั้งแต่ฮุกเต็ม อย่าไปเบียดกันที่ center แชร์กัน มาด้านนี้ขวาซ้ายด้านซ้าย3 4
Oh my boy,
ตึง
oh my boy, baby. 네가 무슨 사랑해 말아 내 맘만 아파.
ความชัดเจนของท่า
Oh my boy, oh my boy, baby. 네가 어떻게 내 맘을 알아. Don't let me down, boy.
เรื่อง อย่าลืมว่ามันมีสะโพกเห็นในกลางที่สุดในเวลายืนขาคู่อะค่ะจริงๆมันไม่คู่จริงด้วยมันต้องแตะน้ำหนักด้านหลังนิดนึงจะช่วยได้พอขาคู่แล้วมันเป็นท่อนไม้มันไม่เท่มันไม่เวฟผู้ผิดนะคะแตะนิดนึงมันจะช่วยให้น้ำหนักไปอยู่ขาหลังพอเวฟแล้วมันตกที่ขาหลัง ง่ายกว่านี่มันไปไม่ถูก six seven go
Oh my boy, oh
slide back slide back slide back ไม่ได้ถึงจะหักเลยมันสไลด์ โอเค3 4
Oh my boy, oh my boy, baby.
สะกดสะกด
네가 무슨 사랑해 말아 내 맘만 아파. Oh my boy, oh my boy, baby.
ดึงมา
네가 어떻게 내 맘을 알아. Don't let me down, boy, my boy. 더 좋아질수록, oh boy. 아픈 내 맘을 아니 너 내 잔 속삭임 달라 나를 보는 나도 닦는 이 그래 나면 다 어시는 맘을 해 아시도 너무 많은 머리 타나
อันนี้เป็นเซตหรือ improvise
เป็นอีโมย
ไม่ค่อยดีมันไม่มีความรู้สึกอีกทีค่ะเข้านี่ค่ะ นะคะที่มันหลุดมาเลยเสร็จเลยมันต้อง มันไม่ต้องมีมือก็ได้พี่อู๋ว่าแต่มันต้องใช้ inner เยอะมากเพราะมัน transition เข้าช้า ช้าไม่ใช่หมายว่ามันช้านะช้าหนึ่งขยายมันยืดอีกที3 4อย่าใกล้กันมากเพราะว่าอย่าลืมว่าท่าที่หนูได้ก้าวให้กว้างๆสะโพกมันได้นะคะ เอาเข้าประโยคสุดท้ายอันนี้ค่ะเอาไปเข้าจากทาง ตั้นฟ้ากันตั้น
Don't let me down, boy, boy.
ทำไม ลอยหน้าลอยตาหน่อย
เอาค่ะ
ค่ะ เอามันออกมาสู้นิดนึง ทำไมต้องขนาดเลย3 4
Don't let me down, boy, oh boy.
ทำไมจะเล็กนี่จะ 3 4 9
안아 Don't let me go boy, oh boy 더 좋아질수록 oh boy
พี่ค่ะ อู้บอยอันนี้ไม่ต้องก้าวใหญ่ เพราะว่าพอก้าวกว้างแล้วหนู เซนิดเดียว อู้บอยมันคือเปลี่ยน แล้วหนูก็ค่อย คือว่าเดินไม่มีมือหนูชอบมือมันอ่ะอู้บอย3 4
Oh boy
สื่อสารเลย
더 좋아질수록 Oh boy 아픈 맘은 아니 너
ถ้ายืนไม่สวยอ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่อู้บอยสไลด์หน้า 6 7 8
Oh boy.